ห่านกับไข่ทองคำ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ชายผู้หนึ่งมีห่านที่ออกไข่ให้เขาเป็นทองคำวันละฟองทุกๆวัน เขาจึงนำไข่เหล่านั้นไปขายจนมีฐานะร่ำรวยขึ้น แต่เขาก็ยังอยากร่ำรวยและมีทรัพย์สินเงินทองมากกว่าที่เป็นอยู่ เมื่อเกิดความโลภขึ้น เขาจึงกล่าวกับตนเองว่า
ในท้องของห่านจะต้องมีไข่ทองคำอยู่มากมายเป็นแน่
เขาจึงตัดสินใจใช้มีดผ่าท้องของห่านออก เพื่อหวังจะได้ไข่ทองคำมากมายดังที่คิดไว้ แต่แล้วกลับไม่พบไข่ทองคำแม้แต่ฟองเดียว ในขณะที่ห่านนั้นตาย และไม่สามารถออกไข่ให้กับเขาได้อีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากลาภหาย มดกับตั๊กแตน วันหนึ่งในฤดูร้อน ตั๊กแตนเกียจคร้านตัวหนึ่งกำลังเดินร้องเพลงอย่างมีความสุข พลันเห็นฝูงมดกำลังขนเสบียงอาหารกันอย่างขมักเขม้น จึงกล่าวทักว่า
พวกเจ้ากำลังทำอะไรกันอยู่ น่าจะหยุดพักแล้วมาร้องเพลงเต้นรำกับข้าดีกว่า
มดตัวหนึ่งจึงพูดว่า
ทำไมเจ้าไม่สะสมอาหารไว้เพื่อในฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงเหมือนพวกข้าล่ะ
ตั๊กแตนตอบกลับไปอย่างหน้าตาเฉยว่า
เดี๋ยวก่อนก็ได้ อีกนานกว่าจะถึงฤดูหนาว ตอนนี้ข้าจะต้องตั้งใจฝึกร้องเพลงก่อน
เมื่อได้ยินเช่นนั้น พวกมดก็พากันหัวเราะและพากันขนอาหารต่อไป เมื่อฤดูหนาวมาถึง เจ้าตั๊กแตนก็หิวโซ เพราะไม่มีอาหารหลงเหลือแม้แต่น้อย มันจึงไปขอความช่วยเหลือจากเหล่ามด มดตัวหนึ่งจึงกล่าวกับมันว่า
พวกข้าไม่มีอาหารพอจะแบ่งให้เจ้าหรอก ขอให้เจ้าสนุกสนานกับการร้องเพลงและเต้นรำท่ามกลางอากาศอันหนาวเหน็บก็แล้วกัน
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงเตรียมพร้อมเผชิญความยากลำบากที่จะมาถึงในอนาคตอยู่เสมอ หนูนากับหนูเมือง หนูนากับหนูเมืองเป็นเพื่อนกัน วันหนึ่ง หนูนาชวนหนูเมืองไปเที่ยวบ้านของตน มันได้เตรียมอาหารมากมายที่หาได้จากท้องนาไว้เพื่อต้อนรับเพื่อนรัก เมื่อหนูเมืองเห็นจึงเบ้ปากและพูดกับหนูนาว่า
เจ้าทนกินอาหารแย่ๆแบบนี้ได้อย่างไรกัน อาหารที่บ้านของข้าดีกว่าและอร่อยกว่านี้ตั้งมากมาย ทั้งยังมีที่นอนอันแสนสบายกว่านี้ด้วย
ดังนั้นหนูเมืองจึงชวนหนูนาไปเที่ยวที่บ้านของมันบ้าง เมื่อมาถึงบ้านของหนูเมือง หนูนาเห็นอาหารมากมายเรียงรายอยู่บนโต๊ะ ทั้งสองจึงพากันกินอาหารอย่างเอร็ดอร่อย ขณะนั้นหนูนาได้ยินเสียงหมาเห่า มันจึงถามหนูเมืองว่า
นั่นเสียงอะไร
หนูเมืองตอบว่า
ก็แค่เสียงเห่าของหมาในบ้านหลังนี้แหละ
ครู่ต่อมาประตูถูกเปิดออกพร้อมกับหมาตัวใหญ่ที่วิ่งตรงเข้ามาที่พวกมัน ทำให้หนูทั้งสองรีบหนีอย่างสุดชีวิต เมื่อรอดพ้นจากการตามล่า หนูนาจึงพูดด้วยน้ำเสียงที่หวาดกลัวว่า
นี่น่ะเหรอชีวิตที่แสนสบายของเจ้า ถ้าต้องอยู่อย่างหวาดผวาเช่นนี้ ข้าขอกลับไปใช้ชีวิตที่ท้องนาอย่างเดิมดีกว่า
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า มีชีวิตที่พออยู่พอกินแต่ปลอดภัย ดีกว่าสุขสบายแต่มีอันตรายรอบด้าน สงครามสัตว์ป่า ณ ป่าแห่งหนึ่ง ฝูงกระต่ายไม่พอใจที่เหล่านกอินทรีชอบจับพวกมันไปกินเป็นอาหารอยู่เสมอ พวกมันจึงรวมตัวกันและประกาศสงครามกับเหล่านกอินทรีขึ้น เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้น พวกมันกลับไม่สามารถเอาชนะเหล่านกอินทรีได้ จึงคิดหาพันธมิตรเพื่อมาช่วยเหลือ ทั้งกวาง แกะ แพะ และลา แต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะฝูงนกอินทรีได้ หัวหน้ากระต่ายจึงคิดว่า ฝูงหมาป่าที่ปราดเปรียวและน่าเกรงขามคงจะช่วยเหลือพวกมันได้ ดังนั้นหัวหน้ากระต่ายจึงตัดสินใจเดินทางไปที่ถ้ำของหมาป่าเพื่อขอความช่วยเหลือ และเมื่อไปถึง หัวหน้าหมาป่าจึงถามเจ้ากระต่ายด้วยน้ำเสียงเจ้าเล่ห์ว่า
เจ้าแน่ใจได้อย่างไรว่าข้าไม่ใช่ศัตรูของเจ้า
ทันใดนั้นเอง หมาป่าจึงเข้าตะครุบเจ้ากระต่าย และจับมันกินเป็นอาหารทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงอย่าไว้ใจผู้ที่ไม่รู้ว่าเป็นมิตรหรือศัตรู กากับหงส์ ณ ริมทะเลสาบแห่งหนึ่ง มีกาตัวหนึ่งเกาะอยู่บนกิ่งไม้ มันเห็นหงส์ท่าทางสง่างาม กำลังแช่น้ำอยู่ในทะเลสาบนั้น จึงคิดว่า ถ้าลงไปแช่น้ำนานๆ เหมือนเช่นหงส์แล้ว ขนสีดำของมันจะต้องกลายเป็นขนสีขาวสะอาดเหมือนกับหงส์อย่างแน่นอน มันจึงบินลงไปแช่ตัวในทะเลสาบ และกล่าวกับตัวเองว่า
ขนสีดำที่น่าเกลียดของข้าต้องกลายเป็นขนสีขาวสวยสะอาดในไม่ช้าเป็นแน่
และมันก็แช่น้ำอยู่อย่างนั้นทั้งวันทั้งคืน โดยไม่ยอมบินไปหาอาหาร เพื่อคอยดูว่าขนของมันเปลี่ยนเป็นสีขาวหรือยัง ในที่สุดมันก็อดอาหารจนตายในทะเลสาบนั้น โดยที่ขนของมันก็ยังมีสีดำอยู่เช่นเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความทะเยอทะยานเกินตัว จะนำมาซึ่งความหายนะ เหยี่ยวป่วย ณ เทวสถานแห่งหนึ่ง ฝูงเหยี่ยวจะบินมาขโมยอาหารที่คนนำมาบูชาเทพเจ้าอยู่เป็นประจำ จนอยู่มาวันหนึ่ง ลูกเหยี่ยวได้ล้มป่วยลงอย่างหนัก ไม่ว่าจะทำอย่างไร อาการก็ไม่ดีขึ้น แม่ของมันร้อนใจมาก จึงบินออกไปที่เทวสถาน เพื่อสวดอ้อนวอนต่อเทพเจ้าให้ช่วยรักษาลูกของตน แต่กลับไม่เป็นผล ซ้ำร้าย อาการยังทรุดหนักลงกว่าเดิม จนกระทั่งลูกเหยี่ยวกำลังจะตาย ลูกเหยี่ยวจึงบอกให้แม่ลองไปสวดอ้อนวอนแต่เทพเจ้าดูอีกครั้ง เมื่อได้ยินดังนั้น แม่เหยี่ยวจึงพูดกับลูกด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสร้อยว่า
ในเมื่อพวกเราไปขโมยอาหารจากแท่นบูชาของท่านเทพเจ้าอยู่ทุกวัน พระองค์คงไม่เมตตามาช่วยเจ้าให้รอดพ้นจากความตายหรอกลูก
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งเมื่อรู้สึกสำนึกผิดก็สายเกินไปเสียแล้ว นกยูงกับนกกระเรียน ในวันหนึ่งท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆ นกยูงตัวหนึ่งได้รำแพนหางอันสวยงาม เพื่ออวดโฉมให้นกกระเรียนที่อยู่ใกล้ๆดู แล้วพูดโอ้อวดว่า
หางของข้าเทียบได้กับเสื้อคลุมของพระราชาที่มีสีสันสวยงาม ทั้งสีม่วง สีรุ้ง และสีทอง แต่ดูตัวเจ้าสิ ไม่มีสีอะไรเลย นอกจากสีขี้เถ้าเท่านั้น
นกกระเรียนจึงตอบอย่างภูมิใจว่า
จริงอย่างที่เจ้าว่า แต่ข้าสามารถบินขึ้นไปได้สูงถึงบนสวงสวรรค์เพื่อพูดคุยกับเหล่าเทพเจ้าและดวงดาว ส่วนเจ้าก็ทำได้เพียงเดินดินเหมือนเช่นไก่ที่คุ้ยเขี่ยกองมูลเท่านั้นเอง
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คุณค่าของคนไม่ได้ตัดสินที่รูปลักษณ์ภายนอก พ่อกับลูกสาวทั้งสอง ชายชราคนหนึ่งมีลูกสาวอยู่สองคน คนแรกแต่งงานกับชาวสวน ส่วนคนที่สองแต่งงานกับคนปั้นกระถาง วันหนึ่ง เขาเดินทางไปเยี่ยมลูกสาวคนแรก และถามว่า
เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง การงานราบรื่นดีไหม
ลูกสาวคนแรกตอบว่า
งานกำลังไปได้ด้วยดี แต่ข้าอยากให้ฝนตกมากกว่านี้ เพราะพืชพันธุ์ของข้าต้องการน้ำ
ชายชราจึงตั้งใจจะไปสวดอ้อนวอนต่อเทพเจ้าเพื่อขอให้ฝนตก หลังจากนั้น เขาก็เดินทางไปเยี่ยมลูกสาวคนที่สอง แล้วถามคำถามเดียวกันว่า
เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง การงานราบรื่นดีไหม
ลูกสาวคนที่สองตอบว่า
ไม่ค่อยดีเลย ข้าไม่ต้องการให้ฝนตก แต่อยากให้มีแสงแดดแรงๆ เพราะกระถางที่ข้าปั้นจะได้แห้งเร็วขึ้น
ชายชราได้ยินดังนั้น จึงคิดด้วยความกังวลใจว่า
ข้าควรจะอ้อนวอนต่อเทพเจ้าอย่างไรดี ในเมื่อลูกสาวอีกคนอยากให้ฝนตก ส่วนอีกคนกลับไม่ต้องการฝน
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความปรารถนาของคนแต่ละคนย่อมแตกต่างกัน เราจึงไม่อาจทำให้ทุกคนพอใจได้ หนูกบและเหยี่ยว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหนูกับกบเป็นเพื่อนกัน อยู่มาวันหนึ่ง กบบอกกับหนูว่าจะพาไปเที่ยวที่บ้าน และเกิดนึกสนุกขึ้น จึงเอาเชือกมัดขาของตน ติดกับขาของหนูไว้ แล้วจึงพาหนูไปยังบ่อน้ำที่มันอาศัยอยู่ เมื่อถึงบ่อน้ำ มันก็กระโดดลงว่ายน้ำเล่นไปพร้อมกับหนู เจ้ากบเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน ขณะที่เจ้าหนูที่ผูกติดอยู่กับมัน เริ่มหายใจไม่ออกและสำลักน้ำจนตายในที่สุด ร่างของหนูจึงลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ ทั้งที่ยังผูกติดกับขาของกบอยู่ บังเอิญเหยี่ยวตัวหนึ่งกำลังบินผ่านมา และพลันเห็นหนูลอยอยู่ในน้ำ จึงโฉบลงมาคาบร่างของหนูไป พลอยทำให้กบที่ผูกติดอยู่กับหนูกลายเป็นอาหารของเหยี่ยวไปด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรู้เท่าไม่ถึงการอาจนำมาซึ่งความหายนะ ราชสีห์กับปลาโลมา ราชสีห์ตัวหนึ่งเดินเล่นอยู่ที่ชายหาด มันเห็นปลาโลมากำลังว่ายน้ำเล่นอย่างมีความสุข จึงตะโกนทักทายพร้อมกล่าวว่า
สวัสดีเจ้าปลาโลมา ข้าว่าเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ เจ้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในท้องทะเล ส่วนข้าก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในป่ากว้าง เมื่อเกิดอะไรขึ้น เราจะได้ช่วยเหลือกัน
ปลาโลมาจึงตอบตกลงที่จะเป็นเพื่อนกับราชสีห์ วันหนึ่ง ราชสีห์เกิดทะเลาะกับควายป่า จึงเดินมาที่ชายหาดเพื่อขอความช่วยเหลือจากปลาโลมา ทว่าปลาโลมาก็ได้แต่ลอยคอเฝ้าดูอยู่ในทะเล ราชสีห์จึงพูดด้วยความโมโหว่า
เจ้าเพื่อนทรยศไหนสัญญาว่าเราจะช่วยเหลือกัน แล้วเหตุใดเจ้ายังคงมองดูอยู่เฉยๆเช่นนี้
ปลาโลมาจึงตอบว่า
ถ้าข้าสามารถอยู่บนบกได้ ข้าก็คงช่วยเจ้าไปนานแล้วล่ะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงขอความช่วยเหลือจากผู้ที่สามารถช่วยเราได้จริง